คลองถม เลิกเรียนแล้วก็มาคลองถม หาซื้ออะไรครับ ซื้ออะไร
แต่บริการไหม
น้องไปไหนเนี่ย อ้าว เดินเร็วเร็ว เอาอะไร เออ หาเป้าหมายก่อน น้องรีบค่อยกลับมา <laughs> น้องหาเป้าหมายก่อนของหนูมันไม่หมดง่าย <coughs> ทำไมชอบกินเหมือนคนแก่
ทำไมพี่ต้องเอาก่อนก่อนหนูอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมพี่ต้องเลือกก่อนหนู
เอาของพี่เจอแล้วเนาะ
คนหนูเจอก่อน
ไหนของหนู
ก็หนูเห็นมัน
ไหน ริ้วริ้วเลยของหนูอ่ะ
ที่เท่าไหร่
หนูเอาไหน ไส้กรอกชีสยืด
อืมอันนี้ละ
เออเอานี้แหละถูกแล้วที่หนูกิน
แม่หนูเอา
เอากี่อันบอกพี่เขาเลย
เอากี่อัน เออ นั่นแหละ
เออมันเดียวกัน
เอากี่ไม้
ไม้
เอากี่ไม้นะ
กี่ไม้
เอาสี่ไม้นะคะ
โอ้อันละยี่สิบบาทเดี๋ยวเนาะให้หลายไม่ต้องเฮ็ดอะไรไม่ต้องล้าง
ค่ะ เอานะ แล้วก็เอาไส้กรอกชีสเนยอันหนึ่ง
แม่
ค่ะ นะครับ
เออเดี๋ยวพี่เขาจะราดราดหน้าให้
มาถอยมาตอนนี้
อ่ะกูก้าขยับมาตรงนี้
ขยับมาให้พี่เขาเลือก
เปลี่ยนทาจะเป็นที่กัน
<laughs>
เอาลองสัมภาษณ์ที่วันนี้มาซื้ออะไรเลย
มาซื้ออะไรครับ
คนดอกอี้
เป็นไอ้เป็นยังไง
ไม่อร่อย
อ๋อ <laughs> เออ แล้วซื้อทำไมพี่โฟกบอก
งูอยู่เราหมดแม่
อะไรนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า มา
โอ้ย เชียร์รถ <coughs> มาพี่หน่อย
ให้พวกเขาสัมภาษณ์
บังไหมล่ะ <coughs>
ครับปิ้ง
แยกค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ไปขายหน้าโรงใส่ฮอทดอกฟรี
ถ่ายทำไมอ่ะ
น้องอยากรู้ว่าฮอทดอกชีสมันคืออะไร
โอ้ยโอ้ย โอ้ยแม่ทำมาเนี่ยป้าป้า ซื้อเจ้าของนั้น พวกส่งไปซื้อนั่นเลยไหมล่ะ ไปกับป้าป้า ฮะ
พอแล้วล่ะมันโดดนะ
แปลกนะ แต่ว่าร้านนี้เนี่ย เพิ่มกันใส่เพิ่มห้าบาทแต่ร้าน อื่นน่ะบ่เพิ่มเด้ ใส่เท่าใดก็ได้ บ่เพิ่มราคานะบ่บวกเพิ่ม เอาซอสอะไรนะลูก เรนโบว์อันหนึ่งแล้วก็อันนี้ อันนี้เอาไหม
ได้ค่ะ
ค่ะเอาเรนโบว์ไม้หนึ่งแล้วก็ มายองเนส มายองเนสกับ ชีสซอสชีส
มายองเนสกับซอสชีสเอาเป็นกี่ไม้
สามไม้เลย
มายองเนสชีสสามไม้ค่ะแล้วไส้กรอกนะคะอันนี้เอาซอสอะไร
เหมือนกันค่ะ
มายองเนสชีสมายองเนสชีสแล้วก็เรนโบว์ของน้องอันหนึ่ง
ค่ะ
ขายทำไมอ่ะ
ไม่รู้แม่จะไปลง ติ๊กต็อก แม่
เอาสาหร่ายไหม เพิ่มสาหร่ายให้ไม้หนึ่ง
อันไหนดีคะอันนี้หรืออันนั้น
อันนี้ พอใจไหมวันนี้เอาไปก่อนพอใจไหมโอ้โอ้เชียวลูกอย่ามากัดไป
ที่ไม่มีสีจะเป็นไส้กรอกนะคะ เอาเอาอันนี้ค่ะร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เสือ ไหน
ฟองจะเอาอะไรอีก
ก็ไปเอาสิก็มึง
เอาอะไรนะ
เอาก็ไปเลือกเลยจะใส่ใช่ไหมกี่บาทอ่ะ เอา เออเอาแค่สองชิ้นนั่นแหละ
เอา
อยากกินตำ
เออก็ได้ซื้ออันแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อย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 
อะไรครับ ปะ อันนั้นเขาเอามายองเนสกับชีสเพิ่นใส่แต่ชีส ราคา
เออ
แพงให้หลาย
<laughs>
เขาบอกใส่สองใส่อันเดียวก็เลยทำได้แพ็กบอก
เออ ในเหมือนมัน
แม่ถ่ายแล้ว
ใช่แม่จะถ่ายไว้ทำไม
อะไร ก็บอกเลย
ถ่ายไม่กล้า
ค่ะ โอ้ยจะทำไมแม่ทำยูทูบเนี่ย โอ้พี่โคกสอบ
แม่ทำยูทูบแต่แม่ไม่พูด
เอามีคนติดตามแม่เลย ตั้งเยอะไม่รู้สิ อันไหนอีกโอ้ยแต่ในกล้วยกินไม่เอาหรอกไม่เอาในถุงไม่ไม่เรามา <coughs> ห้ามแล้วตอนนี้เออ เอานอก